อะไรอย่างเงี้ยอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
เนาะคนอายุมากๆไม่กล้าเปิดแอร์กลัวเปลือง
วิถีกะเทยแก่ Beauty จ้า จ้าอ่ะ คงเห็นไปแล้วเนอะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้
ตอนที่เป็นOpen House ของ Sephora นะคะวันนี้ก็เลยจะมา
เขามาไอ้นี่อะไร
เหมือน
ติด
รีวิวเต็มๆนะคะกับผลิตภัณฑ์ของ
ฟิล์มกระจก
Caudalie นะคะตัวใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า
ครับเดี๋ยวต้องซ้อม ยู
VinoHydra นะคะ หลายคนคงคุ้นกับตัวเก่านะคะอ่ะอันนี้เอาตัวเก่ามาให้ดูด้วยมันเป็นตัวนี้นะคะอ่ะ
เรื่องนี้นะ
อิ่มแล้ว
มันคือรุ่นเก่านะคะ ก็คือ ตัว Vinosource นะคะ ซึ่งมันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลัก นะคะ อันนี้มันเป็นสารสกัดส่วนตัวของเขาก็คือตัว Vino Perfect Vino Source เลย ใช่ Vino Perfect Vino Perfect มันช่วยเรื่องความขาว นะคะอ่ะ ค่ะปัจจุบันเขาเปลี่ยนรุ่นมาเป็นเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนรุ่นด้วย นะคะ มาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ VinoHydra นะคะ ค่ะวันนี้เอามอยเจอไรเซอร์มาให้ดูกัน ซึ่งมันมี 3 รุ่น <laughs> นะคะอ่ะ เอาสำหรับคนผิว ปกติก่อนละกันนะคะอ่ะ
ก็ของ ทำงานแล้วมั้ง
นะคะน้องที่ผิวปกติแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ VinoHydra นะคะ สีชมพูตัวนี้ นะคะ เป็น sorbet cream นะคะ เป็นเนื้อซอเบ นะจ๊ะ เป็น sorbet moisture นะจ๊ะ ก็ประกอบด้วย hyaluronic acid นะคะ ตัว grape water นะคะแล้วก็คาโมไมล์
เราเล่นเราเล่น เดี๋ยวนี้ไม่ฉีดเอง เดี๋ยวนี้ไม่ฉีดเอง
นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคะเนื้ออ่อนหน่อย
อิ่มแล้ว จะกินขนมหวาน
เฮ้ย แม่แม่เล่นกระบวนการไว้
ก็ตามของ Caudalie เลยนะคะค่อนข้างเป็นครีมแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นผสมน้ำหอมนะคะ
ร่างกายมันขาดหวาน เข้าใจปะ แล้วเมื่อวานไม่ได้กินน้ำหวานเลย
มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นองุ่นที่แบบมันเป็นสารสกัดจากองุ่นจริงๆกลิ่นจะอ่อน
อ๋อต้องตรวจ ทรมานนะต้องตรวจสุขภาพอ่ะ
ตรวจเสร็จก็ไม่ได้กินน้ำหวานก็กะว่าตรวจเสร็จปั๊บเลยไปหาหมอ
ๆนะคะ อ่ะ ต่อมาสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งนะคะ
เข้าบ้านเลย
เป็น Deep Hydration Moisturizer นะคะอ่ะตัวนี้สีนี้นะคะ
อิ่ม
หนูได้ตรวจปีหน้า
อ๋อยังไม่ได้ใช่ไหม
เปล่า
อันนี้เนื้อครีมมันจะข้นขึ้นนะคะ
โหแต่
มีความข้นขึ้น
ราคาแรงมากเลยเออ
นะคะ
จริงเหรอ
วัคซีนไข้เลือดออก
ในนี้ก็ยังมี hyaluronic acid นะคะมี grape water แต่เปลี่ยนจากคาโมไมล์เป็น
อันนี้คือถ้าของบริษัทจะลดครึ่ง
shea butter
4,800
นะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งนะจ๊ะ
เดือนเดียว
ถือว่า
อ่ะ
ไม่จริงค่ะ
ตัวสุดท้ายไม่ได้ทำขอโทษทีเมื่อกี้มันตัดไปเพราะว่า
แล้วเซลล์บ้านก็คือ
น้องนะเมื่อกี้นะ
ให้ไหนบ้านเลยใช่ไหม
อ่ะตัวสุดท้ายนะคะเจลมอยเจอไรเซอร์ นะคะ สีชมพูอ่อนๆสำหรับคนที่เป็นผิว
ขอจุดเธอเดี๋ยวบ้างเนี่ย
เดี๋ยวจะ
ผสมแล้วก็ค่อนไปทางมันนะคะ
อะไรนะเลเซอร์แคร์โทรหาหรือยังคะยัง
อ่ะ นะคะก็ยังมี hyaluronic acid นะคะ
ยังไม่ โทร
grape water นะคะ
แล้วเมื่อวานก็คือคน
แล้วก็เปลี่ยนเป็นอะโลเวล่าแทน
ได้กุญแจบ้าน ต่อไปก็คือต้องเจ็บแคร์ก่อน
นะคะ เนื้อจะเบา
อืม
นะคะสำหรับคนที่เป็นผิวมันที่ไม่ได้ชอบความเหนอะหนะ
แล้วค่อยต่อเติม
นะจ๊ะ
ต้องรับมอบก่อนถึงสองถึงได้
ยังไงเห็นไหม
เคยรับบ้านแล้ว
เข้าผิวทันทีเลิศ
เขาให้กุญแจบ้านมา
นะคะ
ที่อยากเจอ
ซึมเร็วมากฉันชอบมาก
ตอนคือหาคู่ผ่านแล้วอ่ะ
นะคะ
เออ
ไม่เจอเลย
อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ต้องการใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะทั้ง3 ตัวเลย
ก่อนหน้าไม่ก็ติด กูเด็กอยู่สอง
แรก
นะจ๊ะ
ตอนนั้นไม่ซื้อโอ้โหน่าจะต้มตำ
นะคะ ต้องการความชุ่มชื้นนะคะสุดๆแนะนำเลย Caudalie นะคะ
แล้วก็เหนียงเลยแบบ
กับ การเปลี่ยนครั้งใหม่นะคะจาก Vinosoft เป็น VinoHydra
มีค่าแนะนำใช่ป่ะ ป้ายติดว่าค่าแนะนำ 200,000ใช่ป่ะให้ของ
นะคะแล้วก็มีให้เลือกสำหรับผิวทั้ง3แบบเลยนะคะทั้งตัวที่เป็น
เสร็จไปแล้วบอกว่าเป็นรูปบ้านหนูแล้วคนมาบ้านหนู
เนื้อซอเบต์นะคะเนื้อซอเบต์นะคะเนื้อครีม
เพื่อนพี่ก็เลยถามบอกว่าแบบอย่างเงี้ยเขาต้องเขียนก็ต้องแจ้งตรงป้ายนะ
นะคะแล้วก็เนื้อเจลด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมว่าฉันสดจริงฉันไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใด
Which one is that? Abigail, which one is that? This one?
อย่าลืมนะจ๊ะใครชอบมอยเจอไรเซอร์อย่าลืมมาเลือกกันได้นะคะมีให้เลือก3แบบเลยนะคะตามประเภทของผิวนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้ะไปเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย